ร้อนแรงแห่งปี The Knot four Cultures X Siam Fantasy จัดจบรอบ Final Round ไปแล้วที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์โกดังสี่นำทัพโดยน็อตกฤตินจิกิศิลปิน ประธานจัดงาน ผู้ถือลิขสิทธิ์ และไชยากรุงผู้จัดการกองประกวด จับมือสยามแฟนตาซี โดยคุณมิรินพรหมนอก พร้อมสามมาสเตอร์ อ้วนรีเทิร์น ปอมวินิตและเก่งทัชยะ และผู้ที่ได้รับตำแหน่งที่หนึ่งการประกวด The Knot four Cultures X Siam Fantasy ได้แก่เก่งเริงชัยทบบิด
ตื่นเต้นมากครับ เป็นการแข่งขันในระหว่างหนึ่งเดือนที่เอ่อผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยพยายามกันมาก แล้วก็วันนี้มันเป็นวันแบบวันสุดท้าย มันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบเต็มที่กับวันนี้มากๆครับ ก็หลังจากนี้คือผมตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วครับว่า The Knot การแสดงก็คือการแสดงคือหัวใจของเรา ต่อไปนี้ผมก็อยากจะฝากเอ่อ The Black Diary ด้วยนะครับผมเป็นผลงานต่อไปที่เราจะมาเอ่อ เปิดกล้องแล้วก็มาถ่ายแล้วก็แบบให้แบบพี่ๆสื่อได้ติดตามกันครับผมใช่ กดดันมากครับแล้วรู้สึกแบบ มันเป็นแบบว่าเอ่อครั้งแรกของผมแล้วผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเราเราแบบมันกดดันหลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าเราเราก็ตั้งใจที่เอ่อจะ จัดการออกมามันให้ดีที่สุดนะครับมันก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบได้มาลึกขนาดนี้ ก็สามารถติดตามผลงานได้ ของสยามแฟนตาซีแล้วก็ The Knot ได้เลยครับน่าจะมีผลงานเร็วๆนี้ครับ
ก็จริงๆตื่นเต้นเนาะน่าจะไม่ต่างจากคนอื่นครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็บทเชื่อว่าเอ่อทุกคนก็ทำเต็มที่ครับรวมถึงตัวบทเองก็เต็มที่มากๆครับสำหรับวันนี้
อันดับแรกเลยนะครับผมอยากเอ่อจะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน The Knot Season สี่นี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็อันดับต่อมานะครับผมก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วม แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เอ่อทำให้ผมแล้วก็เวที The Knot Season สี่เนี่ยเอ่อฉายแสงให้กับบุคคลอื่นเนี่ยได้รู้จักมากขึ้น แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็คือแม่น็อตครับที่เอ่อได้สร้างเวทีดีๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีโอกาสนั่นเองครับผมขอบคุณครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณเวที The Knot มากๆเลยครับที่ให้โอกาสคนทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่จุดนี้ครับแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยครับที่ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เก็บตัวเลยครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณเวที The Knot Thailand Season สี่ เวทีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกที่ที่ผมเข้ามาประกวดเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่น็อตทีมงานกรรมการนะครับ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆทุกคนครับ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ที่ลืมไม่ได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองครับที่พยายามต่อสู้นะครับ แล้วก็ จนมาถึงวันนี้ได้ครับ
ก็หลังจากนี้เอ่ออันดับแรกโปรเจกต์แรกของ The Knot นะครับผมก็จะเป็น The Black Diary นะครับผมก็อยากจะฝากเอ่อฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านติดตาม แล้วก็คอยเป็นเอ่อกำลังใจอีกส่วนหนึ่งในการที่เอ่อแม่น็อตเนี่ยเขาจะสร้างซีรีส์เอ่อลำดับถัดไปเนี่ยให้กับ ชมกันมากขึ้นครับ
ซีซั่นสี่นะฮะในธีมของ Inner Dramatic ในในแต่ละปีเราก็จะมีธีมของแต่ละปีไปสำหรับปีนี้เป็นปีในเรื่องของธีมเรื่องของการแสดงนะฮะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยเด็กทุกๆคนที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถเป็นนักแสดงที่ดีได้ในอนาคตนะฮะสำหรับ The Knot การละครโดยทีเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นก็ตามแต่จะจะเป็นคนหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่เราคิดว่าทุกคนสามารถทำได้หมดเลย ซีรีส์ครับ Black Diary ครับ
ค่ะ มันก็คือเอาน้องๆที่ได้ไปร่วม
ใช่
ค่ะ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าเราเลือกไว้สี่คนนะฮะแต่ที่เซอร์ไพรส์สองคนนะเพราะ ทุกคนเก่งหมด เพราะมันเกิดจากที่เราไปเก็บตัวแล้วเราทำอ่าทำอ่าทำคอนเซ็ปต์เราถ่ายเรียลิตี้กัน แล้วทุกคนสามารถถ่ายทอดการเป็นนักแสดงได้ดีอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้โอกาสเด็กๆ เพิ่มอีกสักสองคนนะฮะ
ก็จริงๆมีดีๆ หลาย ๆ คนนะคะแต่ว่าความสามารถก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่า มันจะต้องมีผู้ชนะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะต้องมีผู้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะก็หนักใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีมันมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว มันเป็นทักษะแล้วก็ทัศนคติด้วย และการตอบคำถามไหวพริบปฏิภาณด้วย มันก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็พอใจด้วยเนาะ
แม่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเลือกไม่ยาก แต่ว่าตอนแรกที่เราดูกันใน หก คนเนาะเขาจะมีแบบอ๋อเรียงไว้ หนึ่ง สอง สาม แต่พอแบบเอ่อเอ่อผู้เข้าประกวดเนี่ยได้สัมภาษณ์ปุ๊บมันกลายเป็นจากที่เราเล็งเอาไว้อันดับนี้กลายเป็นแบบอ๋อขึ้นไปอีกเพราะว่าเฮ้ยมันถือว่าเป็นเวทีที่เราไปเป็นกรรมการแล้วสนุกจริง ๆ แล้วก็เราก็ได้ตัดสินตามแบบที่เราเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า จะยากไหมพี่ว่าไม่ยากเพราะว่าเอ่อคำตอบหรือความสามารถบนเวทีมันบอกทุกคนอยู่แล้ว
ก็สนุกมากๆครับคะแนนต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมานะครับผมแล้วก็เอ่อเราดูจากรอบแรกทุกคนมีพัฒนาการหมดเลย
ใช่ครับ
ทั้ง body แล้วก็ทักษะต่างๆครับก็ยินดีด้วยครับ เพราะคนชนะชื่อเก่งครับ ชนะชื่อเดียวกันนะผมโอเค
จริงแล้วคุณถามว่าเลือกยากไหมไม่ยากแต่อยากให้ได้ทุกคน แต่ว่ารางวัลเรามีหลายรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มีรางวัลเอ่อนักแสดงด้วย ดังนั้นเกินครึ่งคือเราทำงานร่วมกันจากหลังๆจากนี้นะครับ แล้วก็คนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือ เขาพัฒนาการดีมากตั้งแต่วันแรกที่เจอ แล้วก็หลาย ๆ คนที่ยังอยู่ทั้ง สิบเอ็ด คนเลยคือถ้า อ่าพี่ๆสื่อมาวันออดิชั่นจนถึงวันนี้เห็นได้ชัดว่าคุณเปลี่ยนแปลงมากๆเลย
จริงๆอ่ะกฎมันก็ต้องเป็นกฎเราเชื่อว่าคือเขาน้องก็อาจจะรู้สึกว่ามันตรงนี้ไม่ใช่เส้นทางของเขาในการประกวดอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะให้โอกาสอย่างลืมว่าเวทีของเราเป็นคนให้โอกาสอยู่แล้ว เราให้โอกาสครั้งที่หนึ่งสองสามเนี่ยแต่เมื่อมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันก็จำเป็นต้องกฎเพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ ได้มีความสุขที่ดีขึ้นในการแข่งขันอะไรเงี้ย
มันมีความยุติธรรม
มีความยุติธรรมใช่ครับ
เหมือนแบบอย่างอย่างที่บอกมันเหมือนเวทีหรือการประกวดยิ่งยิ่งโดยเฉพาะมีการเก็บตัวเนาะ
ใช่ฮะ
มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นส่วนอ่ามันเป็นสิ่งที่คัดกรองคนที่มีแบบ mindset ดี หรือมี attitude ดีที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ เพราะว่าพี่ป้อมเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะ attitude เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดชะตาชีวิตของ ผู้ประกวดทุกคนไม่ว่าใครที่จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยจบจากเวทีนี้แล้วอะกลับไปแน่นอนจะมี mindset ที่ดี มีความคิดที่ดี เพราะว่าดูจากตอนประกวดนะพี่น็อตที่เขาเลือกรูปออกมา
อืมใช่
present แต่ละคนน่ะเฮ้ยแบบทั้งสิบคนเนี่ยเป็นแบบมี attitude ที่ดีเลย แล้วพี่ป้อมมองเห็นเลยว่าโหในอนาคตเด็กทุกคนน่ะต่อให้ไม่ได้ตำแหน่งอะออกไปอ่ะมีชีวิตที่ดีแน่นอน
อ่า จริง Five Action
ไว้ตายแล้วโหดมาก
ไฟ action มาแล้ว
Five ก็แปลว่าห้า
อ๋อ
ซีซั่นห้า
นึกว่านึกว่าจะให้แม่อ้วนแบบยิง
นึกว่าตี
อ่า
ปืน
ตีเลย
อ่าจริงๆก็คือว่าซีซั่นห้าเนี่ยเราเรารู้แล้วไงว่าแต่ละบริบทของแต่ละซีซั่นเป็นยังไงนะแอคชั่นมันคือเหมือนแบบหนังบู๊หนังแอคชั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรผู้ที่เข้าประกวดเนี่ยเราก็มีความต้องการที่อยากได้แบบนี้แล้วอาจจะมีซีรีส์วายเป็นหนังบู๊ครับ
ดูชุดซะก่อน
อ่า
เราถึงยากอะไรเป็น Five Action
อ่า
เออ
ก็ดีเนาะแต่ละซีซั่นจะได้มีแบบ character
ใช่
แตกต่างกัน
ที่แตกต่าง
ต่างกัน
ไป
กันโอเคเลิศ
ไป
แล้วการเป็นนักแสดงต้องเป็นได้ทุกอย่างนะ
จ้ะอ่า
ใช่ไหมจะมาเลือกเขาไม่ได้จะเขาจะให้เล่นเป็นกระเทยบางทีเขาต้องยอม
<laughs> ทั้งที่
ทั้งทั้งที่เราเป็น
ไม่ใช่ คุณพ่อ
เล่นเล่นเป็นคุณพ่อก็เป็นมาแล้วเออเพราะฉะนั้นต้องเป็นได้ทุกอย่าง วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้พี่อ้วนไปเล่นละครบูเนี่ยก็ยินดี
ลอง sample ให้ให้พี่นักข่าวดูหน่อยได้ไหมคะ
เคยเล่นแล้วละครบู
การประกวดครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใครอีกหลายๆคนรวมถึงเวที The Knot Thailand ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะฮะได้ติดตามนะฮะผลงานของน้องๆที่พวกเราเลือกนะฮะ อาจจะเป็นทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะรวมกับซีซั่นสามรวมกับทุกๆซีซั่นที่ผ่านมาใน ซีรีส์วายนะฮะ Black Diary บันทึกรักที่ซ่อนไว้รวมถึงอีกผลงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน The Knot การละครนะฮะเพราะว่าเราไม่จบอยู่แค่นี้แน่นอนนะฮะก็ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณมากมากนะคะเพราะอยากติดตามในได้ที่เพจนะฮะ The Knot Thailand ตรงนี้ด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะฮะแม่อ้วนพี่ป้อมพี่เก่งทุกๆคนด้วยนะที่แบบว่า สู้รบนะฮะแล้วก็ฟาดฟันเอาเพชรมาให้กับเราในนัดตรงนี้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณ